อ่ะนะครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง กับโซล่าเซลล์ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ โซล่าเซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานทดแทนนะครับ เราจะ มาประดิษฐ์นะครับ นี่คือสิ่งประดิษฐ์นะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับใช้ไฟบ้านนะครับก็ได้นะครับหรือจะใช้แผง โซล่าเซลล์ก็ได้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเรามา รู้นะครับอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหอยโข่งนะครับอู้ นี่หอยโข่งเหมือนเทอร์โบนะครับเรียกง่ายๆว่าเทอร์โบเจ็ตนะครับ ทางน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับพี่น้องทางน้ำออกนิ้วครึ่ง ทางน้ำเข้านิ้วครึ่งนะครับนี่คือทางน้ำเข้า นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับต่อชนเลยนะครับ ต่อชนเลยง่ายๆนะครับจับแท่นยึดง่ายๆนะครับอันนี้นะครับไม่ได้หวงวิชานะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับตัวนี้เป็นทุน ประหยัดนะครับประหยัดมากๆนะครับมอเตอร์ก็ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้นะครับปั๊มห้อยโคงปั๊มเจ็ตดีๆหน่อยนะครับก็ประมาณแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟนะครับ ไฟฟ้าบ้านก็ได้นะครับไฟแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับ นะครับ แผง แผงอาทิตย์นะครับสี่ร้อยสี่สิบวัตต์นะครับสี่ร้อยสี่สิบวัตต์ได้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบวัตต์ขึ้นนะครับ ถึงห้าหกร้อย ถึงพันวัตต์ก็ได้นะครับตัวนี้สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบวัตต์ได้นะครับตัวนี้ นะครับต่อจนปั๊มง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้อง นะครับ เราใช้นะครับตัวนี้นะครับ เราใช้เป็นท่อนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นนะครับ ท่อนะครับ สวมนะครับลงสระนะครับ ยิงท่ออย่างนี้นะครับ จะ slope สี่สิบห้าองศานะครับ ปั่นเข้านี้เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามนะครับวันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ